คนนี้คู่ควรกับการรอคอยของคุณหรือเปล่า จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบในคำถามนี้กันค่ะว่า คนที่อยู่ในใจคุณที่คุณกำลังรอเนี่ย มันคู่ควรหรือมีคุณค่าจริงๆอย่างที่คุณควรรอคอยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของไพ่หน่อยนะคะ ว่าไพ่จะตอบยังไง ไพ่มันขึ้นมาว่า1ถ้วย ใจของคุณรักคนคนนี้มากเลยนะคะ เพราะด้วยความที่คุณน่ะทุ่มเทและพยายามเขาเรียกว่าต้องใช้คำว่าคุณตั้งใจ ในการรักคนคนนี้มาก คุณทุ่มเทมากๆ เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณผูกพันกับเขาอย่างบอกไม่ถูก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณนะ คนคนนี้ดูเหมือนว่ายังมีความรักอิสระและณเวลานี้คุณกับเขามีการถอยห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ บางคนอาจจะเป็นเดือนหรือหลายเดือนเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ถามเลยค่ะว่าคนคนนี้มันคู่ควรกับการเฝ้ารอของคุณหรือคุ้มค่าไหมกับการที่คุณต้องรอคอยคนคนนี้ เขามีคนอื่นนะ มันมีโอกาสในการที่ห่างกันไปในครั้งนี้เขามีคนอื่นค่ะ เขาเลือกในการตัดคุณ และเขาไปเลือกคนอื่น นะคะ แต่ใจของคุณคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้มากอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณยอมไม่ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือคุณรับไม่ได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมีหลายๆเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคลียร์ คุณอยากให้เขากลับมา คุยกลับมาเคลียร์ทุกอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณผิดตรงไหน อะไรที่ทำให้เขาจะต้องทิ้งคุณไปแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่มันบอกมานะคะ มีโอกาสในการที่เขาจะวนกลับมาคุยกับคุณค่ะ ภายใน3เดือน แต่การกลับมาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะชัดเจนนะ เหมือนเขากลับมา พูดดีค่ะ เขากลับมาพูดดี เขากลับมาคุย แต่เหมือนเขายังมีความสัมพันธ์อื่นที่ยังกักกักไว้อยู่ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาแล้วได้คบกับคุณอย่างชัดเจนไหม ไม่ค่ะ จะกลับมาเพื่อทักหากันค่ะ แต่สุดท้ายอะความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะมาชัดเจนได้ขนาดนั้น ตัวคุณน่ะจะเริ่มตกตะกอนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะว่าคุณจะรอเขาเพื่ออะไร และคุณจะเกิดคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันต้องรอตรงนี้นะคะ คือตอนที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ผิดอะไร คุณต้องการในการจะพยายามต่อ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณและเขามีโอกาสในการกลับมาคุยกันได้ก็จริง แต่สุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดีอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณต้องถามตัวเองให้ชัดนะคะว่า คุณพยายามเพื่ออะไร คนคนนี้เป็นอนาคตในแบบที่คุณต้องการแค่ไหน ถ้าคำตอบคือเขาไม่ใช่คนในแบบที่คุณต้องการ คนคนนี้ไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้จริงๆ ความเชื่อใจก็ไม่มี ความรู้สึกในการไว้ใจก็ไม่มี มันเหมือนคุณยึดกับอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็นแค่ความรู้สึก แต่ตัวคุณก็รู้ดีว่าคนคนนี้ไปต่อกับคุณได้ยาก เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือมีสติค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะอยากจะได้อะไรกลับเข้ามาในชีวิต หรือจะเลือกอะไรสักอย่างให้ชีวิตคุณน่ะ คุณควรเลือกในสิ่งที่มันสามารถ support อนาคตของคุณ หรือไปในแนวทางที่มีเป้าหมายเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่คอยแทงใจคุณทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณหมดแรงใจ คุณจะเอาเขากลับมาเพื่ออะไรนะคะ ถ้ากลับมาแล้วมันไม่มีอะไรดี ถ้ากลับมาแล้วมันบั่นทอนความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นได้ ไม่ต้องยึดกับคำว่าคู่ค่ะ คุณยังมีสิทธิ์เลือกที่ดีกว่านี้ได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องตาต่ำเลือกสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองนะคะ คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ตัวคนคนนี้นะคะ เขาจะมีโอกาสในการวนกลับมาไหมมีค่ะ แต่กลับมาก็ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะการรอคอยของคุณเนี่ยอาจจะเพียงแค่กลับมาเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วว่าอ๋อทำไมคนคนนี้มันถึงไปต่อกับคุณไม่ได้ แต่ไม่ได้กลับมาเพียงเพื่อคบหรือไปต่อร่วมกันยาวๆในอนาคตค่ะ คนคนนี้ไม่สามารถเป็นอนาคตแบบที่คุณต้องการได้